สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาแยกต้นของฟิโลหูช้างนะคะ หลังจากที่ได้ตัดต้นแม่ของเขาไปเพาะชำแล้วค่ะ เขาก็จะมีหน่อขึ้นมาสองหน่อนะคะ แต่หน่อสองหน่อในกระถางเดียวกันทำให้เขาแยกแย่งอาหารกันค่ะ ต้นแรกจะต้นใหญ่กว่านะคะ ต้นเล็กเขาก็จะผอมๆ เราก็จะแยกเขาไปอีกกระถางหนึ่งค่ะ เพื่อให้การเจริญเติบโตของเขาได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะตัดตรงข้อเลยนะคะ คือให้มีใบติดไปด้วยค่ะ เพื่อว่าให้ใบเป็นพี่เลี้ยงของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ได้มาแล้วค่ะ หลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทาปูนแดงให้เขานะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราสำหรับกระถางนี้เราก็จะโปะเขาด้วยกาบมะพร้าวสับหยาบนะคะ เพื่อรักษาความชื้นหน้าดินให้เขาค่ะข้างล่างจะเป็นดินผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ ใส่ปุ๋ยละลายช้าให้เขานิดนึงค่ะ ต่อไปจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูการเจริญเติบโตของเขานะคะ สำหรับต้นนี้ว่าเขาเติบโตได้ดีแค่ไหนต้นที่เราตัดมาแล้วเราก็จะมาใส่อีกกระถางหนึ่งนะคะ สำหรับขุยมะพร้าวสับหยาบก็จะผสมด้วยปุ๋ยละลายช้าไว้แล้วนะคะ วางให้กึ่งกลางกระถางเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะรดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ วางเขาไว้ในที่ร่ม ต่อไปก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูการเจริญเติบโตของเขานะคะสำหรับต้นนี้ ขอบคุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตาม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ